นี่คือเป็นกระนานตาเดียวซึ่งเป็น เป็นของที่หาดูได้ยากมันจะมีอภินิหารในตัวของมันเอง โดยที่ว่ามันมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สิงสถิตอยู่ในกะลาแผ่นนี้ กะลาไอกะลาแผ่นนี้กะลาลูกนี้หมายถึงว่า รักษาตาได้ สามารถ หมุนให้คนดูได้ โดยที่ว่าต้องใช้อุปกรณ์มี กะลาแล้วก็มีไม้แผ่นแล้วก็มีข้าวเปลือกนิดหน่อย แล้วก็คนขึ้นไปแล้วเดี๋ยว ก็จะทำให้ดูอ่ะ
อืม
เอาแม่ประสบจงแสดงอภินิหารให้ลูกให้หลานชมหน่อยว่า กะลานี้มีมหัศจรรย์มีความสามารถหมุนได้หมุนไปทางไหนก็ได้ทางซ้ายก็ได้ทางขวาก็ได้นะอ้าวเมื่อพร้อมแล้วเอาแม่ประสบ อ่ะจงค่อยๆหมุนไปหมุนไปเรื่อยๆทางไหนก็ได้ ไปทางขวาก็ได้ทางซ้ายก็ได้นะแม่ประสบนะค่อยๆหมุนค่อยๆหมุนอ่ะหมุนไปเรื่อยๆอ่ะหมุนไปหมุนไปหมุนไปเรื่อยๆ
เยอะ เยอะโอ้ยโอ้ยหมุนแรงมากเลย
ยังไม่ได้ลอง <laughs> ยังไม่ได้ขับนะ
โอ้ โอ้ โอ้ย
<laughs> มันถ่ายทำไม่ได้แล้วมัน
อีก อ่าอีกรอบหนึ่งครับ
มันต้องฝึกกันเลย
ไม่เป็นไรเห็นหมุนอภินิหาร อีกรอบหนึ่งนะครับอีกรอบหนึ่งนะครับ
แม่โพสพหมุนไปทางซ้ายนะทีนี้หมุนทางซ้าย ถ้าพินิหารมีจริงนะขอให้หมุนไปทางซ้ายซ้ายมืออยู่ไหน อ่ะหมุนไปค่อยๆหมุนไปเรื่อยๆอ่ะหมุนไปหมุนไป หมุนไปเรื่อยๆหมุนไปช้าๆเดี๋ยว
เออเอ้ยโอ้ยหมุนเนี่ย ยอด พอแล้วหมุนอภิหารกะลา อ่ะพอพูดเกินต่ออ่ะ
ไม่รู้พูดอะไรนะ อันนี้เป็นความสามารถในตัวของมันเองโดยที่ว่าคนไม่มีวิชาคมอะไรหรอก มันเป็นความสามารถของกะลาพินิหารที่หมุนได้อะ มันเป็น มันเป็นธรรมชาติของมัน โดยที่ว่า ไม่สามารถที่จะพิสูจน์ได้ว่ามันหมุนได้เพราะยังไง
กะลาเปล่าๆครับ
กะลาเปล่าๆ
<laughs> กะลาตาเดียว
<laughs> เออพอแล้ว
พอละ
แค่นี้ก็รู้แล้ว